สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะเย้าจะพามาเฮ็ดผัดวุ้นเส้นค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ผัดวุ้นเส้นสไตล์เย้าค่ะผัดกินเองนะคะ พี่น้องจะบ่มีหอมใหญ่กับมะเขือเทศนะคะก็จะมีแครอทค่ะกะหล่ำปีหั่นฝอย แล้วก็เห็ดหูหนูฝอยกระเทียมบุบค่ะไข่ไก่สามฟองค่ะพี่น้องนะคะมีแค่นี้อีหลีค่ะแล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำไว้นะคะถ้าผัดให้เจ้านายนะคะพี่น้องเย้าต้องใส่เอ่อมะเขือเทศกับหอมใหญ่นะซึ่งบ่ค่อยมักเลยค่ะพี่น้องนะคะก็เลยคิดอยากแบบนี้ก็เลยสิผัดกินเจ้าของแบบนี้ค่ะก่อนอื่นค่ะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะพี่น้องนะคะน้ำมันใส่ไว้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นเจลอนใหญ่นะคะพี่น้องนี่ค่ะมื้อนี้เมนูมื้อนี้พวกเย้ากินกันสามคนมีแต่ผัดวุ้นเส้นอย่างเดียวเลยค่ะอย่างอื่นบ่มีนะคะพี่น้องผัดนัวๆกินกับข้าวสวยแค่นั้นละค่ะนะคะจากนั้นค่ะใส่ไข่ลงไปผู้ใดมักหมูก็ใส่หมูนำก็ได้เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าพวกเย้าเบื่อหมูเบื่อไก่นะคะใส่แต่ไข่ก็พอค่ะอุ้ยกระเด็นกระดอนนะคะร่วนไข่ให้พอสุกค่ะนี่ค่ะร่วนไว้แบบนี้เลยค่ะจากนั้นค่ะใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะนะคะเย้าใส่หลายแน่ค่ะสิกินเป็นผักนะคะพี่น้องแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูนี่ก็ต้มไว้แล้วค่ะนะคะสะดวกในการผัดผู้ใดย่านไข่แหลกก็ตักขึ้นไว้ก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวก็จะผัดไปครั้งหนึ่งก่อนแบบนี้ค่ะผัดให้กะหล่ำปียุบจักนิดนึงค่ะส่วนกะหล่ำปีนี่ก็แล้วแต่พี่น้องคือเก่าล่ะค่ะมักหลายก็ใส่หลายบ่มักหลายก็บ่ต้องใส่คือหลายคือเหย้านะคะพี่น้องเพราะว่าเหย้าใส่กินเป็นผักนะคะก็เลยใส่หลายแน่ค่ะนี่ค่ะจากนั้นค่ะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะใส่วุ้นเส้นแล้วต้องหาตัวซอยค่ะพี่น้องก็คือตะเกียบนะคะเปิดไฟแห้งๆค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ เมนูง่ายๆแต่แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ปรุงดีๆนัวๆเนี่ยจักหน่อยนึงค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะ ก็เอาอยู่หรือผู้ใดสิกินแต่ผัดวุ้นเส้นก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ย่าก็จะปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะนะคะ หลายแน่นิดนึงนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสจ้า ขาดบ่ได้เลยค่ะ กับข้าวสิแซ่บบ่แซ่บอยู่หม้องนี้เลยค่ะพี่น้อง สำหรับเหย้าก็คือผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดวุ้นเส้นของเหย้าจะออกหวานเค็มเลยค่ะพี่น้องนะคะ สิบ่มีรสอื่นนะคะ สิออกหวานนิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ เอาละค่ะ ที่นี่บ่ต้องย่านไข่แหลกค่ะนะคะ ผัดให้วุ้นเส้นเฮาสุกเลยค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ เติมซีอิ๊วดำอีกสักนิดนึงค่ะ ทำสีนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ให้วุ้นเส้นเฮาสุกคักๆ ค่อยชิมรสค่ะ หลังจากวุ้นเส้นเฮาผัดสุกได้ที่ละค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาชิมรสแหน่สักนิดนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วแหน่สักนิดนึงนะคะ มันต้องให้เข้มนะคะพี่น้อง สำหรับรสของเหย้านี่ต้องให้เข้มหวานนะคะ น้ำตาลทรายอีกนิดนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยแครอทค่ะพี่น้องนะคะ ผัดคนให้เข้ากันค่ะ นะคะ ผู้ใดบ่มักแครอทสุกก็คนๆโยงๆในจักนิดนึงก็พอละค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่หรือผัด ถ้าจะว่าวุ้นเส้นใส่ไข่ก็ถูกต้องแล้วค่ะ ผัดไข่ใส่วุ้นเส้นไข่ต้องหลายกว่านี้นะคะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเหย้ายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ เมนูเฮ็ดง่ายแต่แซ่บนะคะพี่น้อง พี่น้องบ่ขาดหยังขาดต้นหอมค่ะพี่น้องนะคะ ลืมใส่ค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังนะคะ ของเหย้าผัดแบบสไตล์ที่เหย้ากินเลยค่ะพี่น้องก็จะมี กะหล่ำปลี แครอท แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่แค่ไข่แค่นั้นนะคะพี่น้อง จะบ่มีบักเขือเทศ หรือว่าบ่มีหอมใหญ่นะคะ ซึ่งเยาบ่ค่อยชอบแบบนั้นนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผัดให้เจ้านายกินก็สิผัดจั่งซั้นนะคะ อันนี้ผัดง่ายๆใส่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ให้มีรสหวานเค็มแหน่จักนิดนึงนะคะ ส่วนไข่พี่น้องสามารถปรับได้เลยค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆแซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่หอมๆยั่วๆจ้า